สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ เชิญมารับฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรก เป็นเรื่องของบริษัทประกันรถยนต์ Allstate ถูกฟ้องร้อง กรณีติดตามผู้ขับขี่โดยไม่ได้รับอนุญาต เว็บไซต์ Bleeping Computer รายงานเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 ว่า อัยการสูงสุดของรัฐเท็กซัส หรือว่านายเคน แพ็กสตัน ได้ยื่นฟ้องบริษัทประกันรถยนต์ Allstate และบริษัทข้อมูล Arity ในข้อหาเก็บรวบรวม ใช้ และขายข้อมูลการขับขี่ของชาวอเมริกันกว่า 45 ล้านคนอย่างผิดกฎหมาย โดยทั้งสองบริษัทนี้ถูกกล่าวหาว่าได้จ้างผู้พัฒนาแอปพลิเคชันฝังโค้ดติดตามในแอปมือถือที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เพื่อรวบรวมข้อมูลตำแหน่งและการเคลื่อนไหวของผู้ใช้งาน โดยไม่ได้แจ้งหรือยินยอมก่อน ข้อมูลดังกล่าวถูกนำมาใช้เพื่อสร้างโปรไฟล์พฤติกรรมการขับขี่ของผู้คน และเสนอราคาต่ออายุประกัน ซึ่งช่วยให้บริษัทสามารถระบุความเสี่ยงและตั้งราคาได้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ Allstate และ Arity ยังถูกกล่าวหาว่าขายข้อมูลดังกล่าวให้กับบริษัทประกันภัยอื่นๆอีกด้วย ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลของรัฐเท็กซัส หรือว่า TDPSA Texas Data Privacy and Security Act ซึ่งการดำเนินคดีทางกฎหมาย อ้างว่ามีการละเมิด TDPSA กฎหมายนายหน้าข้อมูล และประมวลกฎหมายประกันภัยของเท็กซัส เกี่ยวกับการกระทำและการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมและหลอกลวง คดีนี้มีการเรียกร้องเยียวยาหลายประการ ซึ่งประการแรกเลยก็คือ ปรับสูงสุดถึง 7,500 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อการละเมิดภายใต้ TDPSA และ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ ภายใต้ประมวลกฎหมายประกันภัยของเท็กซัส ประการต่อมาก็คือให้มีการชดเชยให้แก่ผู้บริโภค และประการสุดท้ายคือการทำลายข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมถึงข้อมูลที่ถือครองโดยบุคคลที่ 3 และก็ยังมีคำสั่งศาลห้ามไม่ให้จำเลยกระทำการดังกล่าวอีกต่อไป สำหรับเรื่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีเหนือ ยังคงจารกรรมสกุลเงินดิจิทัลอย่างต่อเนื่องในปี 2567 โดยเว็บไซต์ Bleeping Computer รายงานเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 โดยอ้างแถลงการณ์ร่วมของสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ว่ากลุ่มแฮกเกอร์ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีเหนือ หรือว่า DPRK ได้ขโมยสกุลเงินดิจิทัลมูลค่ากว่า 659 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2567 และยังคงมุ่งเป้าไปที่บริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีบล็อกเชนและสกุลเงินดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ เมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 รัฐบาลสหรัฐพบการโจมตีทางไซเบอร์ในรูปแบบวิศวกรรมสังคมต่ออุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัล โดยกลุ่มแฮกเกอร์ DPRK นำไปสู่การติดตั้งมัลแวร์ที่เป็นอันตราย อาทิ Trader Trader Apple Juice และอื่นๆ รวมถึงกลุ่มแฮกเกอร์อยู่เบื้องหลังการจารกรรมทางไซเบอร์ต่อเว็บไซต์แลกเปลี่ยนบิตคอยน์ที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย WazirX ส่งผลให้เกิดความสูญเสียมูลค่า 235 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2567 นอกจากนี้ แฮกเกอร์เกาหลีเหนือยังถูกเชื่อมโยงกับการโจรกรรมสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ อาทิ DMM Bitcoin มูลค่า 308 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ Upbit มูลค่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเรื่องราวถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของนักพัฒนาแอปพลิเคชัน Goals ในลอสแองเจลิสใช้เทคโนโลยีรับมือวิกฤตไฟป่า เว็บไซต์ CNBC รายงานเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 ว่า จากกรณีไฟป่าที่รุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลอสแองเจลิสก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน มีมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ในวิกฤตดังกล่าว บริษัท Goals ได้พัฒนาแอปพลิเคชันด้านการจัดการภัยพิบัติให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์วิกฤตได้ดียิ่งขึ้น โดยใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง เพื่อแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับเส้นทางการอพยพ จุดปลอดภัย และการประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ รวมถึงให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยง บริษัท Goals ได้ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมและเซ็นเซอร์ภาคพื้นดิน เพื่อช่วยวิเคราะห์การแพร่กระจายของไฟ และให้ข้อมูลที่แม่นยำสำหรับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยงานฉุกเฉิน บริษัทระบุว่าพวกเขามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเครื่องมือเหล่านี้ต่อไป เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในสถานการณ์ภัยพิบัติรูปแบบอื่นๆด้วย เช่นพายุเฮอริเคน หรือแผ่นดินไหว แอปพลิเคชันของบริษัท Goals เนี่ยนะคะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งาน เนื่องจากช่วยลดความสับสนในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และ Goals ไม่เพียงแต่จะเป็นตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการลงทุนในนวัตกรรม ที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม ในยุคที่ภัยพิบัติเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และเรื่องราวต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของจีนอาจขายกิจการ TikTok ให้แก่นายอีลอน มัสก์ โดยสำนักงานข่าวรอยเตอร์สรายงานเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2568 ว่า เจ้าหน้าที่จีนกำลังหารือเบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะขายกิจการ TikTok ในสหรัฐให้แก่นายอีลอน มัสก์ หากแอปพลิเคชันดังกล่าวไม่สามารถหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรของสหรัฐได้ โดยจีนต้องการให้แอปพลิเคชัน TikTok ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของบริษัท ByteDance เนื่องจากจีนถือครองหุ้นพิเศษหรือว่า Golden Share ในบริษัทดังกล่าว ซึ่งทำให้รัฐบาลจีนมีอำนาจเหนือกิจการ TikTok อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่จีนยังไม่สามารถระบุฉันทามติที่เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการ รวมถึงยังไม่ชัดเจนว่าบริษัท ByteDance หรือว่านายอีลอน มัสก์และ TikTok ได้ทราบและเข้าร่วมการหารือดังกล่าวด้วยหรือไม่ เรื่องราวต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องราวของรัฐบาลเมียนมา ออกกฎหมายความมั่นคงทางไซเบอร์เข้มงวดการเข้าถึง VPN มากขึ้น โดยสำนักข่าว Radio Free Asia รายงานเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2568 ว่า รัฐบาลเมียนมาออกกฎหมายความมั่นคงทางไซเบอร์ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ผ่านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจอธิปไตย สันติภาพ และเสถียรภาพของชาติ รวมถึงเพื่อสืบสวนและดำเนินการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิผล ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดโทษปรับและจำคุก 6 เดือนสำหรับผู้ที่ติดตั้งโปรแกรมเครือข่ายส่วนตัวเสมือน หรือว่า VPN ที่ไม่ได้รับอนุญาต กำหนดโทษจำคุก 6 เดือนถึง 1 ปีสำหรับผู้ที่เล่นพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย และกำหนดโทษปรับและจำคุกไม่เกิน 6 เดือนสำหรับผู้ที่เผยแพร่ ถ่ายโอน คัดลอก หรือขายข้อมูลผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เหมาะสมสำหรับสาธารณชน โดยกฎหมายดังกล่าวมีผลครอบคลุมถึงพลเมืองเมียนมาที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ เพื่อขยายรวมถึงกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลในต่างประเทศ ทั้งนี้ชาวเมียนมาส่วนใหญ่ใช้ VPN เพื่อเข้าถึงข่าวสารและแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ที่ทางการเมียนมาปิดกั้น รวมถึงรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเมียนมาออกนอกประเทศ และเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานกำกับดูแลด้านการต่อต้านการผูกขาดของสหราชอาณาจักร เริ่มการสอบสวนเกี่ยวกับบริการค้นหาของ Google โดยเว็บไซต์ CNBC รายงานเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 ว่า หน่วยงานกำกับดูแลด้านการแข่งขันและการตลาดของสหราชอาณาจักร หรือว่า CMA ได้เริ่มต้นการสอบสวนเกี่ยวกับบริการค้นหาของ Google เพื่อตรวจสอบว่าบริษัทมีการดำเนินการที่เกี่ยวกับการกีดกั้นการแข่งขันในตลาดหรือไม่ การสอบสวนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากข้อกังวลเกี่ยวกับการครอบครองตลาดของ Google ในอุตสาหกรรมการค้นหาข้อมูลออนไลน์ ซึ่งเป็นบริการที่มีผลกระทบอย่างมากต่อผู้บริโภคและธุรกิจในสหราชอาณาจักร CMA ต้องการพิจารณาว่า Google ใช้อิทธิพลในตลาดเพื่อปิดกั้นการแข่งขัน หรือขัดขวางการเจริญเติบโตของผู้เล่นรายใหม่หรือไม่ นอกจากนี้ การสอบสวนยังเน้นไปที่การตรวจสอบว่าการผูกขาดที่อาจเกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อความเป็นธรรมและนวัตกรรมในตลาดอย่างไร หน่วยงานกำกับดูแลของสหราชอาณาจักรได้แสดงให้เห็นถึงความเข้มงวดมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเน้นการป้องกันพฤติกรรมที่เป็นการผูกขาดของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เช่น Google และ Meta ในขณะเดียวกัน Google ก็ได้แถลงว่าบริษัทพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับการสอบสวนครั้งนี้ และยังยืนยันว่าพวกเขาให้บริการด้วยความโปร่งใส และมีการแข่งขันในตลาดที่เป็นธรรม การสอบสวนครั้งนี้ก็ยังอยู่ในขั้นต้น และอาจใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีในการสรุปผลว่า Google ละเมิดกฎหมายการแข่งขันหรือไม่ และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจให้ติดตามกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน The Intelligence สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ